ที่กล่องนี่คือการันตีด้วยรูปหลวงพ่อพอรวมยอดเสร็จแล้วท่านประธานก็พูดขึ้นมาทันทีว่าต่อไปหัก 30% นะครับ
ได้เงินกล่องละ 100,000 แล้วถ้าเป็น 1,000 กล่องมันเท่ากับ100 ล้านนะครับ แล้วมันกี่ปีแล้วครับ
โครงการกระปุกบุญเริ่มต้นที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับเหมือนเป็นลูกโซ่ตอนนั้นผมเข้าไปผมเป็นกล่องที่36ตอนนั้นมีแค่36กล่องนะครับก็ยกกล่องจากในรถของท่านเนี่ยมาให้ผม
ครับ
ผมก็เห็นว่าท้ายรถท่านกับในรถท่านน่ะมีแต่กล่องกระปุกบุญเนี่ยเต็มรถเลยผมไปรับมาเสร็จผมก็มาวิ่งได้แค่3 อาทิตย์กว่ามั้งหยอดไม่ลงอ่ะ
โอ้มีคนบริจาคเยอะ
ผู้โดยสารขึ้นมายกมือท่วมหัวแล้วหยอด100 500 1,000จนผมขนลุกเลยแล้วก็เห็นรูปที่กล่องนี่คือการันตีด้วยรูปหลวงพ่อตอนนั้นเรียกไปนับรวมกระปุกก็36นะก็นับเท่าไหร่คนนั้นเท่าไหร่นี้เท่าไหร่เสร็จแล้วก็รวมยอด
ค่ะ
พอรวมยอดเสร็จแล้ว ตรงนั้นน่ะท่านประธานก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ทุกท่านครับต่อไปหัก 30% นะครับ ผมก็ถามว่าอ้าวตอนโทรมาชวนผมทำไมไม่โทรแจ้งหรือบอกหรือเรารายละเอียดผมก่อนเขาก็บอกว่าจะเอาไปดำเนินการในการไปซื้อกระปุกเพิ่ม
ค่ะ
ไปซื้อสติกเกอร์ หักค่าใช้จ่ายผมก็ถามว่าครั้งเดียวไหม เขาก็หักไปเรื่อยๆเขาหักออก 30% แล้วก็ ตรงเนี้ย ก็เอาเข้าสถานีประกาศออกสถานีวิทยุแต่
70%
ค่ะ
จะไม่พูดถึง 30% ตรงนี้เลยผมมาทราบจากเหรัญยิกก็คือเอาไปซื้อสวนมะม่วงซื้อสวนผลไม้ที่สุพรรณ
ค่ะ
มีที่ดินมีทรัพย์สินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีกระปุกผีด้วยเหมือนคนนึงเนี่ยเหมือนลูกโซ่เนี่ยไปรู้จักร้านค้ารู้จักตรงนั้นตรงนี้รู้จักเพื่อนอีกหลายคนอย่างเงี้ยเอากล่องไปฝากวางไว้10
โอ้
กล่อง20 กล่องแต่เวลาไปเก็บมาไม่ครบก็เท่ากับที่เหลือคือกระปุกผี
มันเป็นธุรกิจนะ
พี่มองว่าเป็นธุรกิจ
ธุรกิจแล้วแหละตอนนี้นะครับเรามองว่า วัตถุประสงค์ของคนที่เขาทำบุญ เขาไม่ใช่ว่า ให้ แล้วต้องมาตรวจสอบเงินแต่ที่ให้ที่ยกมือไหว้แบบ
สาธุแล้วก็หยอด
ปากขมุบขมิบเนี่ยละถึงบอกว่าไง เขาพยายามแบบมีความรู้สึกที่ว่าอยากจะให้หลวงพ่อที่เราศรัทธา กับสิ่งที่เราเห็นนะ มันคนละม้วนกันเลย
ที่ไปสืบมาเนี่ยเขาก็จ่ายอย่างนี้คือ70เนี่ยเก็บไว้ให้วัดอีก30คือการมาบริหารเขาก็จะมีการบริหารใครจะกู้จะทำอะไรก็ตามเนี่ยอยู่ในกวนเขาแต่ว่าอาจจะมีไปเกินเลยไหมอันนี้เราตอบไม่ได้
พี่ยงเป็นยังไงคะรับกระปุกไหมคะ
ก็มีคนมาชวนแต่ผมไม่เอาเลย มันมองแล้วมันไม่สบายใจอ่ะ
นั่นแสดงว่าเหมือนแท็กซี่คนที่มาชวนก็คือจะต้องทำหน้าที่เป็นคนกระจาย
กระจายสินค้า
สินค้าใช่ไหมคะ
ช่วงแรกอ่ะมันมี36กล่องถูกไหมครับ
ค่ะ
ได้เงินกล่องละ 100,000 แล้วถ้าเป็น 1,000 กล่องมันเท่ากับ100 ล้านนะครับ แล้วมันกี่ปีแล้วครับ
การเอา
วัดรู้ไม่รู้หลวงพ่อรู้ไม่รู้ว่ามีโครงการนี้ครับ
เออ
รู้หลวงพ่อรู้ครับเพราะว่าประธานกลุ่มเนี่ยจะถ่ายรูปเป็นลูกศิษย์รักคืออยู่ข้างหลวงพ่อตลอดไม่ว่าหลวงพ่อไปบิณฑบาตตรงไหนก็จะมี กลุ่มเนี้ยไปบริการ
แสดงว่าทางประธานก็ต้องมีการตกลงกับทางหลวงพ่อไหมคะ
ใช่ครับคือถ้าเกิดฟังแบบนี้เร็วๆเนี่ยประธานน่าจะเป็น แบ่งหน้าที่กันทำกับหลวงพ่อ นะครับเพราะ นี่พี่แก้วพูดเป็นกลางก่อนนะครับว่าหลวงพ่ออาจจะไม่รู้ในส่วน 30% นะครับถ้าสมมุติว่าหลวงพ่อไม่รู้โอเคในส่วนของประธานที่แอบเอาเงินตรงนี้ไปก็จะมีความผิดฐานกรณียักยอกทรัพย์ ของวัดไป แต่ถ้าเกิดหลวงพ่อรู้ด้วยว่าประธานรู้ด้วยสองคนนี้แบ่งหน้าที่กันทำถือเป็นตัวการร่วมในการฉ้อโกงประชาชน
ล่าสุดทีมข่าวส่งข่าวมาด่วนเลยนะคะว่าขณะนี้หลวงพ่ออลงกตลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเพื่อให้คณะสงฆ์ได้เข้ามาตรวจสอบหลวงพ่อมีพูดถึงเรื่องการลาออกไหมคะ
ไม่ได้พูดครับ
ไม่พูดเลย
ผมไม่ผมคิดว่า ในความคิดผมนะ
ค่ะ
ตอนนั้นท่านยังไม่คิดว่าจะลาออก
อืม
เพราะว่ายังยืนยันว่าสามารถให้ตรวจสอบได้อยู่
มีตรงไหนที่ไม่เชื่อหลวงพ่อคะ
คือไม่ใช่ไม่เชื่อนะหมายความว่าเขาก็เล่ามาแบบนี้เราก็ยังไม่รู้ไม่มีข้อมูลเบื้องต้นแต่ว่าเล่ามาเงินนี้ได้มาแบบนี้เอาไปทำอันนี้ผมจึงถามถึงสนามฟุตบอลด้วยถามถึง1,000 2,000 ไร่ด้วยทำอะไรยังไงนี่แต่ว่าบัญชีที่ท่านทนายถามผมไม่ได้ดูเพราะว่า
ค่ะ ไม่ได้เห็นบัญชีเลย
ไม่ได้ดูเพราะว่าผมคิดว่าจะไปดูใหม่อยู่เพราะว่าให้จังหวัดเขาตรวจสอบให้ศาลเขาตรวจสอบและหน่วยงานต่างๆมาตรวจสอบเพราะตั้งกรรมการไปแล้ว เราเป็นแค่ไปดูไปสอบถาม
แล้วตอนที่ไปพบเจ้าคณะจังหวัดได้มีการถามเรื่องบัญชีเรื่องการใช้เงินของวัดพระบาทน้ำพุไหมคะ
นี่แหละถามสิเขาเตรียมเอกสารอยู่เขาบอกผมอย่างนี้
อืมอืม
ว่าในที่ดิน 2,000 ไร่น่ะที่เขาซื้อที่มีชื่อบุคคลอื่นน่ะการซื้อที่ดังกล่าวนี่มันไม่ใช่เงินงบประมาณต้องเข้าใจนะเงินเป็นเงินบริจาคมีวันนี้2 ล้าน 3 ล้านก็ซื้อไปก่อนซื้อทยอยซื้อเพราะนั้นเวลาซื้อก็โอนเข้าเจ้าหน้าที่จิตอาสานั่นแหละแต่ว่ามันมีในหลังโฉนดอยู่เขาระบุไว้อยู่ว่าที่เป็นนี้จะโอนให้วัด
ค่ะ
ผมก็ถามไง ซื้อทำไม
อ่า
ท่านตอบว่า
เขาจะทำเป็นหมู่บ้านลูกของคนติดเอดส์นี่พ่อแม่มันตายนี่มีเป็นพันซึ่งเขาดูแลอยู่เขาจะทำเป็นหมู่บ้านทำเป็นโรงเรียนคล้ายๆเมืองหนึ่งน่ะ
อืมอืมอืมโอ้โหใหญ่โตมากครับ
ครับ มันใหญ่โตมากแล้วดูดิครับริมทำเป็นเหมือนรีสอร์ทริม หรูหรา
คือเพราะเงินบริจาคเงินเกิดจากศรัทธาที่เขามาศรัทธาหลวงพ่อส่วนวิธีการมันมามันหยดมันย้อยมันหายไปแบบท่านแท็กซี่ว่าน่ะมันอีกว่าอีกตอนหนึ่งนะคนละตอน ใครทำยังไงมันก็ได้รับผลอย่างนั้นผมเชื่อในกฎแห่งกรรมนะ ที่บอกไงพ้นป่วยเจ็บตายน่ะครับ กรรมท่านทำใดคุณต้องได้รับผลครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกรับผลกรรมแน่คุณจะโกงเงินเขาให้มายกมือไหว้ไปที่ท่านว่านะแล้วมึงก็ไปใช้น่ะ
ค่ะ
รับกรรมหมด